สวัสดีครับ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวที่บรรทัดทอง ประเดิมเจ้าแรก โต๊ะยังสะอาด เครื่องปรุงยังดูดี รอไม่นานไม่มีบัตรคิว เพราะว่ามาเจ้าแรก สามชาม ก๋วยเตี๋ยวต้มยำล้วนๆ เจ้านี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแคะเต้าหู้ ดูโบราณ น้ำซุปดี เครื่องดี รสชาติถูกปากมาได้
คนโบราณ
แต่ว่าให้มาก่อนเที่ยง มิฉะนั้นอด ร้านอยู่ย่านบรรทัดทอง จุฬา 18 เกือบถึงก้นซอย แต่เดินไม่ไกล ถ้าใครมีโอกาสมาแล้วพลาดร้านนี้ก็ไปแวะร้านอื่นได้ อร่อยทั้งนั้น ที่จอดรถอาจจะหายากหน่อยก็ไปจอดที่สวนร้อยปีนะครับ ร้านนี้เป็นร้านสองห้อง รู้สึกจะยังไม่มีใครมารีวิวนะฮะ ถูกใจคนโบราณแน่ เห็นแล้วก็ยังหิวอยู่เลย ขออภัยถ้าดูแล้วหิวนะครับ